สวัสดีพี่น้องสู่ผู้คนอีกตามเคยอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาพบกับน้าจ๊ะตอนเช้าๆ ครับพี่น้องเนาะ ได้หากะปอมมาถ่ายไว้ฝากพี่ฝากน้องกันครับ เป็นความสมบูรณ์ของบ้านของเมืองเรา กะปอมคอแดงพี่น้องเนาะ กะปอมคอแดงครับ ถึงตอนนี้กะปอมคอแดงหน้านี่ออกมาตอดงอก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 แล้วพี่น้องเนาะ ถ่ายให้ฝากพี่น้องเห็นเป็นความสมบูรณ์ของบ้านของเมืองเรา ที่มีเหลืออยู่เป็นกะปอมคอแดงพี่น้องเนาะ ถ่ายให้ฝากพี่ฝากน้องให้รับชมกัน สำหรับคนในเมืองอาจจะบ่ค่อยได้เห็น เราสิพาไปเก็บกะหล่ำปีพี่น้องนะ กะหล่ำปี กะหล่ำปีหัวก็คอแขดพี่น้องนะ หัวส่ำกำปั้นนี่พี่น้องนะ แต่แน่นดีดีพี่น้อง จับเบิ่งนี่แข็งโคโลว่ามันก้อนหินครับ ดึกใส่หัวหมา หัวหมาฮ้องแง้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 งนี่พี่น้อง ดึกใส่หัวคนนี่แตกกะหม่องพี่น้อง โอ้ย บ่แม่นกะหล่ำปีแตกแล้ว หัวคนแตกหรือว่ากะหล่ำปีแตกก็บ่ฮู้จักพี่น้องนะ ถ่ายฝากพี่ฝากน้องให้รับชมกันสู่คนสู่คน สำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเราเนาะ เป็นปีใหม่ไทยแห่งวันแห่งความร่มเย็น วันแห่งวันความมีความสุขกันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนในแห่งวันปีใหม่ไทยเนาะ ได้กะหล่ำปีไปกินครับ สวัสดีครับ